ด้วยนะวันนี้เราก็จะมาเล่น Helm of the Rip Tide ตอนที่ผม เมื่อกี้ผมถ่ายใหม่ออกออกถ่ายออกถ่ายใหม่ทุกหลายรอบมาก เพราะว่าพี่ผมพี่ผมมาป่วนนะ ผมบอกพี่ผมไปแล้วว่าอย่าอย่าเข้ามาป่วน แล้วพี่ก็มาป่วน แล้วผมก็เลยลบเพื่อนพี่แล้วผมก็เลยลบเพื่อนไปเลยนะ เห็นไหมผมทำเพื่อคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยมาเพิ่มใหม่ก็แล้วกัน เฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่ทำงานนะ แหม่มบักนี่เองด้วยอะ คุณก็หาสักคนน้อยๆนะ มันมีหลายอันมากนะที่มันจะบอกเราว่า เราสามารถเอาได้ มาเข้ามาแล้วนะสักคนน้อยๆ หนึ่งคนเอ้ยเอ้ยหลายคนอยู่ ใช้ได้ใช้ได้เทปนี้พวกเราต้องการเป็นฉลามเพื่อ เราจะได้ไปทำภารกิจที่จะได้ไอหมวกอัศวินนะครับผม ขอรุ่นล้ำหน่อย เฮ้ยหลามโคตรเท่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราควรใช้เรือไหนที่จะไปเราควรใช้เรือดำน้ำ มั้ง โอเค อย่างแรก อย่างแรกเราต้องเป็นฉลามก่อน เฮ้ยเนี่ยพี่ผมนี่บอกพี่บูม เขาชอบมาป่วนแฮะ โอเคฮะ แล้วก็ลอยมาเป็น shark เราจะได้เป็น shark หรือไม่ไปดูกันเลย โอเคฮะ ลอยแล้วนะฮะ วิโลอินฟินิชั่นอันนี้ไม่ใช่พี่ผมนะมันเป็นใครไม่รู้แต่มันจะไม่ตามผมแน่นอน เพราะมันไม่รู้จักผมเนี่ย ไม่ได้เป็นเนอะ อ่า ผมไม่ได้เป็นแฮะ เออ เดี๋ยวรอรอบต่อไปนะ ชนะเฉย เอาละฮะ เรามาดูกันนะว่าเราจะได้เป็นหรือไม่ เราได้เป็นเฉย มานะฮะ เราต้อง เราต้องเก็บเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกทุ่นระเบิด เราต้องเก็บทุ่นระเบิดให้ได้สี่อันนะครบเลย นี่นี่นี่ทุ่นระเบิดอันแรกนะฮะ อันนี้ อมนมนม อันที่สองอยู่ไหน เดี๋ยวผมขอตัวหาทุ่นระเบิดทั้งสี่อัน จำไว้นะทุนต้องเก็บทุ่นระเบิดสี่อัน ของผมเหลืออีกอันหนึ่งแล้วนะฮะ เจอแล้วนะฮะ อันที่สาม อีอันที่สี่ จากนั้นทุกคนไปหาปลานีโม่เลย มันจะเป็นสีเขียวๆนะฮะ มันเป็นแสงสีเขียว อยู่ไหนแล้วเอ่ย แสงสีเขียวเขียว ไหนอะแสงสีเขียวอะ เฮ้ยนี่ไง แล้วทุกคนก็คุยกับปลานิโม่เลยนะฮะ โอเค คุยกับปลานิโม่เลยนะฮะ อ้าว มันบั๊ก โอเค พอทุกคนได้นั่นแล้ว ทุกคนก็มาปล่อยตรงนี้ นี่เห็นไหมมันจะมีทุกคนพิมพ์ตามคำตามผมเลยนะ นี่มันจะมีอันนี้อยู่ ทุกคนต้องไปแขวนกับเรือ จากนั้นทุกคนก็ไปทำเส้นที่มันบอกนะฮะ ถ้ามันหัน ไอ้ถ้าไอ้เสานี่มันหันมาตรงนี้นะฮะ ทุกคนก็ เลื่อนลงมา ทุกคนก็จะเห็นในงูนี่นะครับผม เรือสำราญ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า อย่าเลย อย่าเลย แล้วทุกคนก็จะเห็นตาขอ ไหนล่ะตาขอ ทุกคนก็จะงงนะว่าตะขอมันอยู่ตรงไหน ตะขอมันอยู่ตรงไหน ทุกคนต้องมานะ มาตรงไหนแล้วอะจุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงไหน ตะขอ นี่ไงตะขอ เราต้องหานะฮะ นี่เราใส่ไปหนึ่งอันแล้ว อันที่สอง อันที่สามอยู่ไหนเอ้ย นั่นไง อันที่สาม อันที่สี่ เห็นไหมเรือมันจะขึ้นไปแล้ว โคตรเจ๋งอะบอกเลย แล้ววันนี้ โอเค จากนั้นก็ไปให้ฉลามกินฆ่าฉลามเล่นดีกว่าจากนั้นทุกคนก็ขึ้นไปที่หอคอยเลย
ถ้าใครกำลังตามหาร้านเติม Robux แบบคุ้มๆ ขอแนะนำเนี่ยบัคเลน คือพี่เห็นแล้วถูก ที่ ขยะ นี่ไงปกติบางเรือเป็ด เราลองลงมาในร่างคนก็ได้ นี่
เราต้องเราเราเราต้องไปหานั่นก่อนนะเราต้องไปหาปลานีโม่เออลืมนี่ครับทุกคน นี่เราต้องมาคุยกับปลานีโม่นะ เราก็จะได้เพนนี่มาโอเคทุกคนก็ขึ้นมาที่หอดาวเลยนะ โอเคโอเคงั้นตอนนี้ถูกแน่นอน แล้วเราก็ต้องไปโจมตีป้อม โอเคเร็วเร็วเร็ว เฮ้อเร็วไปดูดาวเราต้องไปส่องที่ดวงอาทิตย์แล้วตอนนี้ตอนค่ำเพื่อนี่ครับทุกคน นี่มันจะเป็นแสงแบบนี้ เห็นไหมมันก็จะมีประตูนี่เห็นไหมมันจะเข้ามาในโลก วี อาร์ ของปลาปลาการ์ตูน ทุกคนต้องให้ ปรมาณูไปที่บอท นี่ฮะ มันจะปล่อยปรมาณูมานะฮะแล้วเราก็ต้องจุกให้ปรมาณูไปโดนไอไอไอปลาฉลามเนี่ย ทำแบบนั้นเป็นนะฮะ ถ้ามันหยุดแบบ ผมไม่ได้ขอตัดคลิปผมก็ขอโทษด้วยนะครับผมเล่นเพลินเนี่ยไอ้ทุกคนดิ่งเข้าไปที่ขอบตรงนี้ อ่าจริงๆด้วย อ้าวเว้ยผมไม่ทันตั้งตัวนะตั้งแต่แนะนำอยู่ ทุก ทุกคนหนีด่านแบบนี้ไปเรื่อยๆพอแต่ละด่านทำแบบนี้เสร็จใช่ไหมแล้วมันก็จะมีพละพลามานูนทุกคนก็ ลอดลอดหางมันไปแล้วมันก็ ปรมาณูก็จะโดนตัวมันแล้วมันก็จะเลือดลด ทำแล้วก็มันก็จะขึ้นด่านแบบแบบแบบนี้แต่แต่ไม่ใช่แบบนี้นะแต่มันไม่ใช่ปรมาณูแต่มันจะแบ่งออกมาเป็น แต่ละปรมาณู แต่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 ละด่านแล้วก็มันก็จะเนี่ยสมมติเราเป็นแบบนี้พอด่านแบบนี้เสร็จแล้วก็มันก็จะกลายเป็นปรมาณูแล้วก็ด่านแบบนู้นเสร็จแล้วก็กลายเป็นปรมาณู นะ ด่านแรกเลเซอร์ด่านด่านที่สองอุกกาบาตด่านที่สามเลเซอร์จากตาด่านที่สี่เหมือนเดิม เหมือนด่านแรกเลย แล้วมันก็จะมีปรมาณู แล้วพอชนะเสร็จมันก็จะมีน่าจะมี ประตูนะทุกคนแล้วมันจะวับให้เลยไม่รู้ แล้วทุกคนก็เข้าไปแล้วทุกคนก็ไปเหยียบหมวกมันเลยนะแล้วผมก็จะทำสำเร็จแล้วทุกคนก็ไปดูในอวตารแล้วทุกคนก็จะมีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะบ๊ายบาย